สวัสดีครับ วันนี้สภาเกษตรกรจังหวัดยะลานะครับลงพื้นที่วิสาหกิจชุมชนทุเรียนคุณภาพบ้านบาตูปูเต๊ะนะครับที่อำเภอธารโตนะครับ ซึ่งวันนี้ เราอยู่ที่แผงทุเรียนนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้เห็น เรื่องของกระบวนการ ของทุเรียนคุณภาพของยะลานะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูขั้นตอนแล้วก็ดูเกี่ยวกับทุเรียนของยะลานะครับ ไปกันเลย
ทุเรียนยะลาเป็นทุเรียนที่อร่อยที่สุด นะการการันตีจาก หลายฝ่าย นะว่าทุเรียนยะลาก็คือทุเรียนอร่อย ก็เลยเป็นข้อเท็จจริง นะเป็นข้อเท็จจริงเพียงแต่ว่า อร่อยไม่พอ มันมีปัจจัยอื่นที่มันมีส่วนมากระทำกับทุเรียนยะลากลายเป็นว่าเป็นทุเรียนยะลาเป็นทุเรียนที่อร่อยแต่ราคาถูกจากว่า คุณภาพของผลผลิต ใช้อ้างอิงถึงราคา ก็คือเรื่องของคุณภาพหนอนรูแล้วก็ตกไซส์ ทุเรียนยะลาจะอร่อยแต่คุณภาพมันไม่ได้ก็เลย ผู้ประกอบการจะกดราคาทุเรียนยะลากลายเป็นทุเรียนที่อร่อยราคาถูกที่สุดในประเทศไทย เพราะฉะนั้น วันนี้นี่เราพยายามที่จะแก้ปัญหาตรงนี้เพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาตรงนี้นี่ มันไม่ได้ง่าย เพราะมันเกี่ยวโยง กับเกษตรกรและก็หน่วยงานส่งเสริม นะครับทั้งที่เรื่องของสภาพพื้นที่มันเอื้อแต่มันก็มีปัญหาในเรื่องของพื้นที่ที่มันเป็นเขตที่มีความชื้นเยอะจะ เป็นต้นเหตุสำคัญที่จะมี เรื่องของแมลงซึ่งเป็นต้นเหตุของหนอนรู ของก็คือเรื่องของ เกษตรกรซึ่งเป็นปัญหาด้านหลัก นะครับ ตรงนี้เนื่องจากว่าเกษตรกรบ้านเราเนี่ยมันเป็นเกษตรกร ที่มีสวนหลังบ้าน และก็ดูแลแบบหลังบ้าน แต่วันนี้ภาพตรงนั้นเนี่ยเริ่มมีการปรับเปลี่ยนนะทุเรียนแปลงที่ใหญ่มากขึ้น นะไม่ใช่หลังบ้านเหมือนในอดีตแล้ว ก็คือเรื่องของวิชาการ นะเรื่องของวิชาการเรื่องของการดูแล การอารักขาพืชนะการจัดการในระบบฟาร์มมาตรฐานนะฟาร์มคุณภาพ นะสวนคุณภาพ
ครับ
เพราะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการปรับเปลี่ยนทัศนคติความคิดของเขาภาษาอังกฤษเรียก mindset นะเรื่องของ mindset เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ถ้า mindset มันได้ทุกอย่าง มันบวกได้หมดเลย มันต่อได้หมดเลย นะครับอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญยิ่งเลย ก็คือส่งเสริมนี่แหละ
ครับ
นะครับส่วนต่างๆที่มันเกี่ยวข้องเพราะส่วนนะจะมีอุตสาหกรรมมีพาณิชย์ หน่วยงานส่งเสริมสนับสนุนอีกบางส่วนอย่างเช่นมหาลัย
ครับ
นะต้องมาปรับวิธีคิดใหม่มาปรับยุทธศาสตร์ใหม่ นะมาปรับวิธีการทำงานใหม่ นะทำงานแบบเดิมนี่ทำงานแบบให้เสร็จ นี่ไม่ได้แล้ว เป้าหมายก็ต้องสำเร็จผลผลิตต้องเกิดนะ output outcome ที่สำคัญ impact เนี่ยจะต้องเกิดกับประชาชนเกษตรกร เรียนยะลาเนี่ย ผมยกตัวอย่างปี 64ทุเรียนยะลาเนี่ยออกตลาดประมาณ
ครับ
75,000 ตัน
ครับ
นะครับใน 75,000 ตันเนี่ย จะมี AB อยู่ประมาณ 33% นะ
ครับ
จริงๆถ้ารวมทั้งหมดมูลค่าการตลาดของทุเรียน 75,000 ตันนี่จะอยู่ประมาณ 5,000 กว่าล้าน
ครับ
แต่ใน 5,000 กว่าล้านเนี่ยเรามีแค่เกรดดีนี่เกรดดีก็คือทุเรียนที่สามารถเข้าสู่ ตลาดผลสด
ครับ
อยู่ประมาณ 30 ต้นๆนะ 30% ต้นๆในขณะเดียวกัน
30%
ทุเรียนที่ตกซ้ายแล้วก็หนอนรูหรือตกเกรด
ครับ
นะหรือหนอนรูนี่ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมาจัดการ ทุเรียนที่ตกไซส์หรือตกเกรดกับทุเรียนหนอนรูในอีกรูปแบบหนึ่งโดยเน้นกระบวนการกลางน้ำนะ diversion แปรรูปขั้นต้นก็ได้ นะ ยิ่งทุเรียนหนอนรูเปียกเนี่ย นะ มันมี product ปอยะ ตัวหนึ่งก็คือที่น่าสนใจแล้วก็ตลาดค่อนข้างจะกว้างขึ้นก็คือ บ้านเราเรียกโป๊ะก็คือทุเรียนกวน
ครับ
ส่วนที่เป็นทุเรียนรูแห้งหรือตกไซส์เนี่ย ต้องแกะเนื้อ นะครับเข้าสู่ นะโรงแช่เย็น ห้องเย็นหรือฟรีซดราย เพื่อ รูปในขั้นต้น นะครับ เพราะราคาของ ทุเรียนพวกนี้มันก็จะบีบ ราคาใกล้เคียงหรืออาจจะดีกว่าผลสดด้วยซ้ำไปทุเรียนพวกนี้จะไปไกลมันไปถึงต่างประเทศไปอเมริกาไปได้หมดเพราะผลสดเนี่ยมันมีระยะเวลาของมัน แต่พอเส้นเนี่ย นะครับมันเก็บได้เป็นปี 2 ปี 3 ปีได้หมดหรือจะเป็นฟิตดรายแพ็คถุงเนี่ยอยู่ได้เป็นปีๆอันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องมาช่วยกันที่จะ ผลักดันให้ทุเรียนที่ไม่ได้ราคา นะครับไปสู่กลางน้ำ นะครับให้ได้มากที่สุด
ใจนะครับที่ได้มาร่วมงานแล้วก็เห็นพี่น้องเกษตรกรในจังหวัดยะลานะครับหลายร้อยคนวันนี้น่าจะประมาณ 300-400 คนที่มารวมตัวนะครับโดยที่ การขับเคลื่อนภายใต้ของกลุ่มองค์กร เกษตรกรเองนะครับจำเป็นที่จะต้องพัฒนาในเรื่องของทักษะนะครับทักษะหรือว่าความรู้ในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับของทุเรียนนะครับเชื่อว่า ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยถ้าเราสร้างเครือข่ายการลักษณะอย่างนี้เนี่ยว่า ความต่อเนื่องโดยต่อเนื่องนะครับแต่ ระยะเวลาเนี่ย 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยผมเชื่อว่าการเป็นของจังหวัดยะลาเนี่ยมันจะน่าจะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับในอนาคตข้างหน้า
รวมกลุ่มกันพัฒนาจากเดิมก็ประมาณ5คน40คน200คนแต่ละปีเพิ่มขึ้นมา ตอนนี้สมาชิกทั้งหมดก็ประมาณ200ถึง300คน ก็ ตอนนี้ การพัฒนาของทุเรียนยะลาไปได้แบบก้าวกระโดดมากก็คือไม่ใช่เฉพาะกลุ่มเราหรือไม่เฉพาะ ตอนนี้ก็คือ คนจีนเองหรือว่าคนที่ส่งออกเองเนี่ยก็ ก็เปิดใจละ อย่างปีนี้เป็นหลักเลยปีนี้ก็คือหนึ่งทุเรียนน้อย
ครับ
แล้วก็คุณภาพของทุเรียนเนี่ย ดีขึ้นทำให้คนจีนที่กล้าที่จะเปิด โอกาสกล้าที่จะเปิดทดลองทุเรียนยะลาส่งเข้ากล่องไปจีนโดยที่ไม่กลัวเรื่องความเสียหายเรื่องหนอนทำให้ปีนี้เป็นประวัติศาสตร์เป็นปีที่ทุกสถิติทุกๆปีที่ผ่านมาก็คือเป็นปีที่ทุเรียนยะลาเนี่ยแพงที่สุด
ครับ
ทำให้เกษตรกรปีนี้คนที่มีทุเรียนน้อย
ครับ
ก็มีเงิน
ทำน้อยได้มาก
ทำน้อยได้มากก็คือปีนี้ผลผลิตลดลงไปประมาณ
ครับ
50% อันนี้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ราคาแพงอันที่สองก็คือคุณภาพของทุเรียนยะลานี่
50%
อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าสามารถส่งออกและก็
ครับ
คนส่งออกนี่ทำกำไรได้ปีก็จะมีก็ต้องทำใจสมมุติว่าคนที่ทำทุเรียนสวนทุเรียนเนี่ยก็ต้องทำใจว่าบางปีเราก็ได้บางปีเราก็ได้น้อยได้มากแต่ว่าให้ผลผลิตออกมาแล้วก็คุณภาพดียังไงมันก็ได้
ครับ
อาจจะไม่ได้น้อยได้มาก
ขอเป็นคำถามสุดท้ายนะในเรื่องของหัวใจหลักสำคัญของการทำทุเรียนคืออะไร
เริ่มจากความชอบ
นะฮะ
เรื่องของความชอบที่จะรักที่จะดูแลมันชอบที่จะดูแลมันบางทีมันก็
ครับ
กว่าจะให้ผลผลิตเราปลูกแล้วก็ประมาณ 7-8 ปี
7-8 ปี
มันไม่ใช่เวลาน้อยๆก็คือปลูกวันนี้อีก7 ปีถึงจะได้ผลผลิต
ครับ ต้องชอบก่อนเนาะ
ต้องมีความชอบแล้วก็มีจุดหมายที่แน่วแน่ว่าเราจะทำ ทุเรียนเนี่ยอีก7 ปีนะไม่ใช่ว่าปลูกวันนี้พรุ่งนี้ได้กินนะ
ครับ ครับ
ต้องมีความชอบที่ จะดูแลเขาแล้วก็มีความชอบที่จะรักษา ต้นเขารักษาลูกเขา การ ก็มีส่วนเป็นอย่างมากก็คือประสบการณ์ความรู้ในการดูแลตั้งแต่ ต้นเล็กๆต้องมีความรู้อะความรู้ก็ต้องมีถ้ามีความรู้ไม่มีความชอบเราก็ รู้ทำพอทำวันสองวันก็รู้สึก เหนื่อยก็ไม่ทำเพราะว่าทุเรียนเนี่ยต้องเข้าสวนบ่อยๆ
ครับวันนี้ก็ถือว่าเราได้องค์ความรู้ในเรื่องของการถ่ายทอดการทำเกี่ยวกับทุเรียนไม่ใช่ง่ายนะครับ ตั้งแต่ปลูก7 ปีกว่าจะได้กินอันดับแรกที่เบวีพูดถึงในเรื่องของความชอบแล้วก็ความรู้ประสบการณ์ แล้วก็ความอดทนเราต้องบวกทั้งหมดเลยทุเรียนเป็นอะไรที่ทำแล้ว ค่อนข้างที่ละเอียดอ่อนนะครับอันนี้ต้องใจอดทนที่สุดนะครับวันนี้ต้องขอบคุณเบวีอย่างสูงนะครับที่ได้ให้ข้อมูลกับสภาเกษตรในเรื่องของการทำทุเรียนคุณภาพครับขอบคุณมากครับ